ทบทวนก่อนนะ เราเรียนกันไปในเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยจำได้ไหม รัตนาจำได้ไหมลูกจำได้นะ
จำได้ครับ
เดี๋ยวอันเนี้ยจะไปอยู่ในเกมวิ่งแข่งด้วยใครตอบได้ไวที่สุดก็จะวิ่งไปได้ไวนะคะแล้วก็จะเป็นคนชนะด้วย ทบทวนบทเรียนนะคะมาดูเรื่องของสุโขทัยก่อนที่เราจะก่อตั้งสุโขทัยเนี่ยคนไทยตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอมหรือที่เราเรียกว่าเขมรนะคะต่อมาเนี่ยพ่อขุนอะไร
เขมร
พ่อขุน
ขุน
ผา เมืองและพ่อขุนอะไรจำได้ไหม
เมือง
บางอะไรลูก
บางกลางแห่เอ้ย
พ่อขุน บางอะไรลูกบางกลาง
บาง กลางหา
หาว
บางกลางหา
บางกลางหาวสองคนนี้เป็นอะไรกันคะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันนะคะก็ร่วมมือกันเนี่ยขับไล่อำนาจของใครออกไป
ของขอม
ของพวกขอมเนี่ยออกไปและสำเร็จไหมคะ สำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จนะคะเราก็ สถาปนาอันเนี้ยให้เป็นอาณาจักรสุโขทัยแล้วกษัตริย์องค์แรกของสุโขทัยเนี่ยก็มีพระนามว่าอะไร พ่อขุนศรี
พ่อ ศรีอินท
อิน ทร
ศรีอินทรา
รา
าทิต
อาทิตย์
แต่ชื่อเดิมอ่ะชื่อเดิมท่านชื่ออะไร
พ่อ
พ่อขุนบางกลางหาวถูกต้องลูกอันนี้คือชื่อแรกของพระองค์นะคะ
บางกลางหาว
ต่อมาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็มีอายุประมาณ200ปีนะแล้วก็มีราชวงศ์พระร่วง นะคะปกครองซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด9พระองค์มาดูว่า9พระองค์มีใครบ้างนะคะ1พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนี่คนแรกซึ่งชื่อเดิมของท่านมีชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาว ต่อมา องค์ที่สองนะคะมีชื่อว่าพ่อขุนบานเมืองนี่คือองค์ที่สอง องค์ที่สามมีพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะนี่องค์ที่สามนะคะต่อมาองค์ที่สี่นะมีพระนามว่าพญาเลอไทย องค์ที่ห้าพญาง่วนำถมนะคะองค์ที่หกพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือว่าลิไทยนะคะนักเรียนสังเกตชื่อของแต่ละพระองค์ให้ดีเพราะว่าชื่อเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับรูปแบบการปกครอง นะ ต่อมาองค์ที่7นะพระมหาธรรมราชาที่สอง องค์ที่ 8 พระมหาธรรมราชาที่ 3 และ องค์สุดท้ายองค์ที่ 9 พระมหาธรรมราชาที่ 4 นะคะอ้าวทีนี้พอมาในช่วง 1981 เนี่ยกรุงสุโขทัยก็ไปตกอยู่ใต้อำนาจการปกครองของขึ้นต้นด้วยออ่าง ของอะอะไรลูก
ของ
อะอะไร อะ ต่อไปอะลูกสุโขทัยแล้วไปอะไรต่ออะ
อยุธยา
เก่งมากอยุธยานะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอครบ9พระองค์แห่งราชวงศ์พระล่วงและสุโขทัยก็ไม่มีกษัตริย์ปกครองแล้วนะคะจนกระทั่งสุโขทัยเนี่ยถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาเมื่อปี
สอง
2006
พันหก
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการปกครอง ในช่วงต้นในช่วงต้นสุโขทัยปกครองแบบไหนลูก ในระยะต้นระยะแรกสุโขทัยปกครองแบบพ่อ
พ่อลูก
ปกครองลูกนะคะพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะปกครองนะมีความใกล้ชิดกับประชาชนนะคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยก็จะสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าวังนะคะแล้วพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านก็จะมาออกมาตัดสินคดีความให้ต่อมาในช่วงหลังนะคะในช่วงปลาย กับช่วงกลางนะช่วงกลางกับช่วงปลายของอาณาจักรสุโขทัยนักเรียนก็จะสังเกตว่าชื่อของพระมหากษัตริย์เนี่ยเริ่มเปลี่ยน <coughs> ไปแล้วนะคะเพราะว่ามีการรับเอา
ตุลา
พระพุทธศาสนาเข้ามาเนาะในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะรับแนวคิดการปกครองแบบธรรมราชานักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยพระนามของพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นพระมหาธรรมราชาที่1พระมหาธรรมราชาที่2ที่3ที่4นะคะนั่นก็แสดงให้เห็นว่าณตอนนั้นเนี่ยเรามีรูปแบบการปกครองแบบธรรมราชานะ อ้าว ตอนนี้ทบทวนบทเรียนแล้วนะคะพร้อมจะวิ่งแข่งหรือยังลูก
พร้อมนะครับ
ครูส่งลิงก์เข้าไปแล้วลูก
โอเคครับผมเปิดแล้ว โอเคเข้ามาแล้ว
คุณครูจะสตาร์ทเกมแล้วนะ คำถามขึ้นพร้อมไหมคะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ้าวพร้อมสตาร์ท
เล่นเกมอะไรกันหรือ เป็นเสียง
สตาร์ทเกมแล้วนะ
อ้าวพัฒนาไหนเป็นอะไรเนี่ย
อุ้ยเสียงใครจะท้อนอะ ลงกระสับลงหลอก
พร้อมค่ะ
อ้าวใครเป็นหมาน้อยวิ่งไปแล้วนำไปแล้ว
เกมอะไรนี่
ครับผมครับ
โอเค
ใครเอาเสื
โอ้โห
อตามมาแล้ว
โอ้
สตาร์ททู
คิด
การปกครองของไทย
ไปคือราชวงศ์ในสมัยสุโขทัย
มาแล้วเอ้าเสือนำไปแล้วเสือนำไปแล้ว
อ้าว
เฉย
อ้าวของใช่ไหม
เอาอยาก
อ๋อของถูก
ใจ
เอาแล้ว เอาหมานำหมานำ เอาม้ามาแล้วม้ามาแล้วเวียมาแล้วครับเวียมาแล้ว อ้าวหมาเข้าเส้นชัย
ผิดผิดผิด
โอเคที
อ้าวเวียมาแล้วเวียตามมาแล้วนะครับ อ้าวเสือหนี
พระล่วง
เสือหนีเหรอเสือหนี
เอ้ย
อ้า
พระอาทิตย์
ว เสือเข้าเส้นชัยมาแล้ว
ไม่นะ
เออ
หนูยังไม่ได้พูด
เร็วเร็วเร็วระหว่างเวียกับรัตนาใครจะเข้าเส้นชัย
อ้าวทำไมมัน อ้าวอะไร
ยิ้ม ยิ้มหวานยิ้ม
อ้าวเข้าเส้นชัยแล้ว
เนี่ย
ได้ 3ลำดับนะคะที่
ไก่
อะไร
เข้าเส้นชัยอ้าวอ้าวมาเร็วมาเร็ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเอาน้ำตอบเร็วแข่งให้สุดใครได้ที่4เร็วรัตนามาแล้ว อ้าวรัตนาตอบผิดถอยหลังไปแล้ว
อ้าว
อ้าวดูซิใครได้ที่1
อ้าวอะไรนี่
เราจะเรียนกันในเรื่องของรูปแบบการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยนะคะว่ารูปแบบการปกครองเนี่ยเขาแบ่งการปกครองออกเป็นอะไรบ้างอนุดูวงในสุดนะคะเห็นไหมวงในสุดเขาเขียนว่าสุโขทัยเพราะฉะนั้นวงในสุดเนี่ยนะก็คือราชธานีหรือว่าเมืองหลวงซึ่งก็คืออะไรนั่นเองลูก สุโขทัยซึ่งก็จะมีบางช่วงบางสมัยนะคะที่ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่พิษณุโลกนะอันนี้ดูนะ วงกลมในสุดนะคะวงกลมในสุดจะเป็นเมืองหลวงหรือว่าราชธานีต่อมา วงที่สอง วงที่สองขึ้นมาเป็นปราสาทแล้วนะลูกเห็นไหม วงที่สองขึ้นมานะคะวงที่สองเราจะเรียกว่าเมืองชั้นที่หนึ่งหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองลูกหลวงนี่นะมีศรีสัชนาลัยนครชุมสะหลวงแล้วก็สองแควนะคะนี่ชั้นที่สอง เมืองชั้นที่หนึ่งนะคะเพราะว่าอันที่อยู่ในสุดเนี่ยคือเมืองหลวง ต่อมาชั้นที่หนึ่งถัดจากเมืองหลวงเราเรียกว่าเมืองลูกหลวง ต่อมาวงต่อไปนะลูกวงนี้นะที่เมาส์คุณครูชี้นะ เมืองนี้เราเรียกว่าเมืองชั้นที่สองนะคะหรือว่าเมืองพระยามหานครอันนี้คือชื่อเรียกของเขานะเมืองพระยามหานครมีแพร่เชียงทองพระบางสีเทพนะคะ ต่อมาวงสุดท้ายวงสุดท้ายที่อยู่ไกลจากเมืองหลวงเลยนะ เมืองชั้นที่สามหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองประเทศสลาด นะคะ ต่อไปมาดูเมืองหลวงลูกเมืองหลวงคืออะไรเมืองหลวงเนี่ยหรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองราชธานีนะคะก็จะปกครองดูแลโดยพระมหากษัตริย์นะคะเป็นศูนย์กลางของการปกครองของวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บางช่วงเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่พิษณุโลกนะอันนี้คือเมืองหลวงอ้าวถัดจากเมืองหลวงไป นะคะเราเรียกว่าเมืองลูกหลวงเมืองเนี้ยจะอยู่ใกล้สุโขทัยที่สุดเลยนะคะเมืองลูกหลวงเนี่ยเขามีหน้าที่เป็นเมืองหน้าด่านแล้วก็ทำหน้าที่สะสมเสบียงด้วยกำลังคนด้วยนะคะแล้วปกครองพระมหากษัตริย์เนี่ยปกครองเมืองหลวงใช่ไหมเมืองลูกหลวงเนี่ยเขาก็จะส่งโอรส โอรสนี่ลูกชายหรือลูกสาวลูก พระโอรสลูกชายหรือลูกสาวเอ่ย ลูกอะไรเอ่ยพระโอรส
ลูกชาย
ลูกชายนะก็จะส่งลูกชายเนี่ยไปปกครองนะคะ
ลูกชายครับ
เสร็จแล้วตรงเมืองลูกหลวงนะเมื่อกี้เราจะเห็นเป็น4มุมนะคะก็มี4เมืองนั่นเองทางด้านเหนือนะคะเขาบอกว่าเป็นแฝดของสุโขทัยเลยนะคะก็คือเมืองศรีสัชนาลัยส่วนทางใต้ด้านล่างนะคะเป็นเมืองสะหลวงแล้วทางด้านซ้ายนะคะหรือว่าทิศตะวันตกนะก็จะเป็นเมืองนครชุมนะกำแพงเพชรแล้วทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นเมืองสองแควพิษณุโลกนะคะ ต่อไป เมืองชั้นที่สองเราเรียกว่าเมืองพญามหานครก็จะถัดจากเมืองลูกหลวงออกไปอีกนะทีนี้เมืองพญามหานครเป็นยังไงลูกเมืองพญามหานครเนี่ย เป็นหัวเมืองส่วนภูมิภาคเวลาปกครองเนี่ยเขาก็จะส่งนะคะขุนนางไปหรือว่าให้เจ้าเมืองนะคะที่เขาปกครองอยู่เดิมเชื้อสายเจ้าเมืองเดิมเนี่ยเป็นคนปกครองแล้วก็อำนาจจะปกครองตนเองแต่ว่าก็จะต้องขึ้นตรงกับเมืองหลวงก็คือสุโขทัยนะคะซึ่งในนั้นเราก็จะเห็นอยู่3เมืองก็จะมีพระบางเชียงทองแล้วก็บางพานนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยชื่อจังหวัดก็คือนครสวรรค์ตากแล้วก็กำแพงเพชร นะส่วนวงสุดท้ายเลยที่อยู่ไกลออกไปที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าเมืองประเทศสลาดนะคะซึ่งเมืองประเทศสลาดเนี่ยเขาก็จะให้กษัตริย์ของเจ้าเมืองนั้นนะปกครองตัวเองนะคะแต่ว่าเขาจะต้องยอมอ่อนน้อมต่อสุโขทัยจะต้องมีการถวายเครื่องบรรณาการนะคะเมืองเนี่ยจะอยู่ไกลออกไปนะยกตัวอย่างเช่นทิศเหนือก็จะมีแพร่มีน่านตะวันตกมีทวายทิศใต้มะละกานะทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีเวียงจันทร์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเมืองประเทศสลาดนะอันนี้คือรูปแบบการปกครองเมืองที่อยู่ตรงกลางชื่อเมืองอะไรนะคะ อยู่ตรงกลาง เมือง หลวง ทบทวนนะเมืองหลวงพอถัดจากเมืองหลวงไป ก็จะเป็นเมืองลูกหลวงนะคะเมื่อเมืองลูกหลวงเสร็จก็จะเป็นเมืองพระยามหานคร และสุดท้ายก็จะเป็นเมืองประเทศราช นี่คือรูปแบบการปกครองนะคะทีนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจไหนใครเดาได้บ้างว่าเศรษฐกิจสมัยก่อนเป็นยังไงลูกในสมัยสุโขทัย เขาทำอะไร ประชาชนทำอะไรในสมัยสุโขทัย เดาได้ไหม ทำอะไรดีนะ ปัจจุบันเนี้ยประเทศไทย
ปลูกข้าว
เก่งมากเวียก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำแค่การเกษตรอย่างเดียวหรือเปล่านะคะมาดูอาชีพหลักของ สุโขทัยในสมัยนั้นนะลูกเขาจะมีอยู่3หลักๆนะคะ1ก็คือเกษตรกรรมอันนี้นักเรียนพอรู้จักเนาะหัตถกรรมรู้จักไหมลูกหัตถกรรมคืองานอะไร หัตถกรรมคืองานที่ทำด้วยมือแล้วก็พาณิชยกรรมก็คือเรื่องของการค้าขายนะทีนี้มาดูอาชีพแรกก่อนอาชีพหลักอันแรกก็คือเกษตรกรรมนะคะในสมัยสุโขทัยเนี่ยเมื่อก่อนคนก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะซึ่งเป็นแบบพึ่งพาตัวเองนะปลูกเองพืชที่เขาปลูกมากที่สุดคืออะไรลูกเดาสิ
ข้าว
ข้าวนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวนะลูกเขาก็จะมีพวกผลไม้อื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ในการทำการเกษตรเนี่ยเขาก็เอาระบบชลประทานมาใช้เดี๋ยวนักเรียนดูสองคำนี้สลีดพงกับตระพัง นะคะสองคำนี้คืออะไรแล้วเอามาช่วยในอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะลูกนี่ภาพที่1นะคะเป็นสลีดพงนะหรือว่าปัจจุบันก็คือเขื่อนนั่นแหละที่เอาคันดินมานะคะกั้นแล้วก็มีน้ำไว้ใช้กักเก็บน้ำพอหน้าแล้งเนี่ยก็จะเอาน้ำตรงส่วนนี้มาใช้ได้ส่วนอันที่2ตระพังก็คือสระนะคะจะเป็นสระสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะอยู่ในบริเวณเมืองสุโขทัยนะคะซึ่งก็เอาไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งเช่นกันอันนี้เป็นภูมิปัญญานะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าระบบชลประทานในสมัยก่อนนะคะในสมัยสุโขทัยซึ่งเอามาใช้กับการประกอบอาชีพเกษตรนะ ส่วนพืชที่นิยมปลูกในสมัยนั้นนะนอกจากข้าวพืชอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกหมากพลูนะคะมะม่วงมะขามมะพร้าวนะแล้วก็ตาล สมัยนั้นนะเขาจะยังไม่เรียกคำว่ามะนะเขาจะใช้หมากหมากม่วงหมากขามอย่างนี้นะคะ พาณิชยกรรมก็คือเรื่องของการค้าขายนะคะ ในเรื่องของการค้าขายสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาค้าขายแบบเสรีนะคะระบบเสรีคือไม่เก็บภาษีสินค้าผ่านด่าน นะคะมีตลาดในสมัยก่อนเนี่ยตลาดเขาจะเรียกว่าประสาน ประสานแล้วเงินสมัยนั้นนะคะจะใช้เป็นเงินพดด้วงมีสินค้าส่งออกด้วยนะคะเอาไปขายที่อื่นๆพวกเครื่องเทศของป่างาช้างเครื่องสังคโลกน้ำตาลนะคะมาดูนะส่วนเราก็ต้องนำเข้าสินค้าจากที่อื่นมานะเพราะว่าบางอย่างเราไม่มีเช่นผ้าไหมเครื่องประดับอัญมณีนะอันนี้ประสานนะในสมัยก่อนปัจจุบันก็คือตลาดนั่นแหละนะ อันนี้เป็นเงินที่นิยมใช้ในสมัยสุโขทัยก็จะใช้พดด้วงนะแล้วก็เอาเบี้ยหอย นะคะมาเป็นตัว แลกเปลี่ยนกันในสมัยนั้นนะอันที่3นะคะจะเป็นเรื่องของหัตถกรรมก็คืองานฝีมือนะคะในตอนนั้นเนี่ยโด่งดังนะคะมากเลยก็คือเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผาซึ่งรับมาจากจีนนะเครื่องปั้นดินเผาหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกว่าเครื่องสังคโลก นะผลิตที่เมืองศรีสัชนาลัยแล้วก็ส่งเป็นสินค้าส่งออกไปประเทศอื่นๆด้วยนะในตอนนั้นนะคะอนุมาดูนะช่วยกันตอบก่อนนะข้อ1เขาบอกว่ารูปแบบการปกครองของสุโขทัยคือเมืองหลวง เมืองลูกหลวงเมืองพญามหานครเมืองประเทศราชถูกหรือผิดลูกข้อนี้
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกเราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเก่งมากลูก
ถูก ถูกครับ
ถูกลูกถูกต้องต่อมาข้อที่2อาชีพหลักของชาวสุโขทัยคือเกษตรกรรมเท่านั้น
ถูกเท่านั้น
เท่านั้น มีอาชีพเดียวเลย
เท่านั้นเหรอ
เกษตร
ไม่ครับไม่
เท่านั้นไหม
ไม่ครับ
ไม่
ผิด
ถูกหรือผิดลูก
ผิดครับ
ผิดเพราะว่านอกจากเกษตรกรรมแล้วยังมีพาณิชยกรรมก็คือค้าขายแล้วก็มีหัตถกรรมก็คืองานฝีมือด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลงไป ต่อไปข้อ3พืชที่ปลูกมากในสุโขทัยคือข้าวถูกหรือผิดลูก
ถูกถูก ถูกค่ะถูกครับ
ถูกเราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปข้อที่4สุโขทัยมีการค้าแบบเสรีไม่เก็บภาษีสินค้าผ่านด่าน
ถูก
ถูกไหม
ถูก
ถูกต่อมาข้อที่5งานหัตถกรรมขึ้นชื่อของสุโขทัยคือเครื่องสังคโลกหรือเครื่องปั้นดินเผา ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ถูกหรือผิดลูก
ถูกครับถูก
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนสามารถตอบได้นะคะเก่งมากหนูก็ขีดเส้นใต้ปิดแล้วก็ถ่ายรูปลงอัลบั้มนะโอเค